ใหม่ น้ำยาถูพื้น Mr. Muscle Grade
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ และช่วงนี้เซนขอนำเสนอบ้างนะครับกับกิจกรรมดีๆนั่นเองนะฮะกับเต้นแนวแนวเก็บไว้ทำกับแฟนของนทนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเซนก็ได้คัดแบบว่าเป็นแบบคลิปโดนๆเด็กที่เต้นแนวแนวเนี่ยมาให้ดูกันเลยครับ
ใช่ค่ะ เพราะจริงๆ แล้วเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าส่งกันเข้ามาเพียบเลย แต่คือถ้าเราจะเปิดทั้งรายการเนี่ยก็คงไม่จบ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่เซนบอกเลยเราก็จะคัดที่เด็ดๆมายังไงก็ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
เก็บเอาไว้ทำกับแฟนเท่านั้น และมันก็ไม่ใช่เธอ ชอบช่วยโอกาสนะเดี๋ยวเหอะ บอกเลยไม่ชอบรู้ไหม เก็บเอาไว้ทำกับคนเป็นแฟน เธอจะมาทำแทนได้ไง ตอนนี้ฉันยังไม่อยากไม่ใคร ไปซุกซนที่อื่น
โอ้โหแต่ละคนนี่นะครับท่าแนวๆแล้วก็ที่สำคัญคือเต้นเต็มกันมากนะครับก็ยังไงก็ติดตามดูด้วยกันนะครับกับเพลงเก็บไว้ทำกับแฟนเวอร์ชั่นแนวนั่นเองนะครับ
ตอนนี้เนี่ยอัลบั้มเต็มของน้องนทวางแผงแล้ว ก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ
ว้าว
นี่เลยมันก็จะเป็นคล้ายๆกับ scrapbook นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยน้องนทเนี่ยร่วม create เองด้วย
อ่า
ก็คือมาจากตัวตนของน้องนทเลยจริงๆ
ใช่ครับ
ข้างในเนี่ยก็จะมี รูปภาพน่ารักน่ารักของน้องนทสดใสสดใสนะคะ บางอันก็มีเป็นภาพวาดที่น้องนทวาดเองด้วย ก็น่ารักมากค่ะ
สวยมาก
create มากยังไงก็อย่าลืมไปจับจองมาเป็นเจ้าของนะคะ
ใช่ครับผม และที่สำคัญนะครับต้องซื้อของแท้กันด้วยนะครับเพราะว่าถ้าซื้อของแท้เนี่ยก็จะได้รับสวยๆแบบนี้นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
คุณ
สวัสดีค่ะนทพนายงโกนะตอนนี้อยู่กับนทในช่วงซุปสไตล์
ช่วงซุปสไตล์กับมุม Create Create ของนท
วันนี้นะคะนทก็จะมาทำ scrapbook ค่ะ เพราะว่าเวลาว่างส่วนใหญ่ สมมติถ้านทว่างไม่ทำงาน 1นทจะนอน 2นทจะกิน 3นะคะนทจะทำงานศิลปะหรือไม่ก็แต่งเพลงฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนงานศิลปะก็จะเป็นงานด้านประดิษฐ์ประดอย งานวาดด้วยแล้วก็ งาน อะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับศิลปะ <laughs> ก็วันนี้จะมาประดิษฐ์ประดอยนะคะ เหมือนกับ scrapbook อัลบั้มของนทนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ scrapbook เป็นไดอารี่ที่แบบเป็นตัวนทมากๆเลย แล้ววันนี้นทก็จะมาสอนเพื่อนๆ จะมาโชว์เพื่อนดูว่าการทำ scrapbook เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลย เป็นเรื่องที่ง่ายมากๆค่ะ อย่างที่หนึ่งเราต้องการ book นะคะหนังสือดังนั้นเราก็ต้องการสีต่างๆเพิ่มสีสันให้กับ scrapbook เราแล้วก็กาวนะคะเผื่อจะติดแปะอะไร กระดาษ Post-it สีๆกระดาษสีๆก็ได้เผื่อตกแต่งอะไรตามที่ต้องการนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือรูปต่างๆที่เราชอบที่เป็นตัวเราพยายามเลือกสิ่งที่มีสีสันเยอะๆเพื่อที่จะทำให้ scrapbook ของเรานะคะมีสีสันสวยงามค่ะลงมือทำกันเลยค่ะคนส่วนมากเวลาก่อนจะลงมือทำศิลปะต้องร่างก่อนลองร่างสเกจก่อนว่าจะเอาอะไรไว้ตรงไหนแต่นดไม่ค่ะเพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มวิธีนดเลยค่ะอย่างแรกหยิบอะไรก็ได้ที่ต้องการที่เห็นอย่างแรกเราจะมาทำ scrapbook แบบที่มันจะโชว์ถึงความเป็น ธรรมชาติสุดๆแบบ ยังไงอะ random จริงๆคือแบบไม่เป๊ะเป็น scrapbook ไม่เป๊ะนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าอะไรที่มันไม่เป๊ะไม่ perfect เนี่ยมันมีเสน่ห์วันนี้ก็จะทำแบบนั้นค่ะ ก็หยิบรูปภาพมาเลยไม่ต้องคิดหรอกแปะไปเลยนะคะ แทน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  เวลาทำงานศิลปะนะคะก็แล้วแต่อารมณ์แล้วก็แล้วแต่ชิ้นงานด้วยว่า ตัวไหนจะวางแผนก่อนหรือเปล่าแต่อย่าง scrapbook อย่างเงี้ยนดว่าความสดแล้วก็ความที่มันไม่ perfect ความที่มันยุ่งเหยิงความที่มัน ไม่มีการวางแผนเนี่ยมันเป็นเสน่ห์ของ scrapbook ตรงนี้ค่ะเพราะฉะนั้น scrapbook อะอย่าวางแผนเลยถ้าวางแผนมันก็เหมือนกับหนังสือสวยๆทั่วๆไปมันจะไม่เป็น scrapbook ค่ะอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ของการทำ scrapbook แบบสดๆโดยไม่มีการวางแผนนะก็คือเราต้องคิดตลอดเวลาต้องใช้สมองตลอดเวลาว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงเราสามารถเอาอะไรไปบวกกับอะไรได้บ้างแล้วเราก็จะสนุกกับมันมากๆค่ะอย่างเช่นตอนนี้ พอน้องเห็นอย่างนี้ปั๊บน้องก็นึกถึงว่าเฮ้ยถ้าเอาหน้าตัวเองไปใส่ในวงกลมนี้ล่ะมันจะเท่ไหมนนก็เลยจะหาหน้าตัวเองนะคะเดี๋ยวอ๋อนี่ไงเจอละ พอเจอหน้าตัวเองนะคะก็ ตัด ใส่ลงไปเลย ในอัลบั้มนนนะคะนนก็มีส่วนร่วมในการ ออกแบบในการทำด้วยก็คือ พี่เขาก็จะถามนนว่านนอยากได้อัลบั้มเป็นแบบไหนเงี้ยนนก็อธิบายเขาฟังแล้วก็รูปส่งรูปต่างๆของนนไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะหรือรูปที่ถ่ายเองเนี่ยให้ด้วยค่ะโดยส่วนตัวนะคะนนจะมีสัญลักษณ์หนึ่งที่แบบ นนเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนก็คงคิดแล้วล่ะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวนนเลยก็คือสัญลักษณ์ peace นะเป็นสัญลักษณ์สันติภาพ คือสัญลักษณ์อย่างนี้นะคะแต่เป็นสัญลักษณ์ peace ซึ่งแปลว่าสันติภาพค่ะสัญลักษณ์นี้นะคะมาจากรอยเท้าของนกพิราบ ซึ่งนกพิราบเนี่ยสื่อถึงความเป็นอิสระ ซึ่งสัญลักษณ์ peace เนี่ยที่นทชอบมันก็ไม่ได้เป็นเพราะว่านทต้องการให้แบบ ให้โลกมีสันติภาพยิ่งใหญ่อะไรมากมายคือไม่ได้เป็นเครียดอย่างนั้นนะเหมือนกับว่าแค่อยากให้ทุกคนได้รู้จักถึงความสงบถึงสันติภาพถึงแบบอิสระที่ทุกคนควรจะได้รับและทุกคนควรจะมีความสุขกับมันมากกว่า และอิสระที่นทมีความสุขมากด้วยที่สุดก็คือดนตรีกับศิลปะนะคะแล้วก็อัลบั้มนี้ก็เป็นตัวแทนของดนตรีของนทค่ะแทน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 แล้วก็เราก็จะได้ กรอบรูปหน้านดนะเห็นไหม ได้แล้ว งั้นแล้วก็ติดกาวไป
ฉันไปไม่เป็นกันหัวใจเป็นแบบไม่
scrapbook อันนี้นะคะที่ทำวันนี้สดๆร้อนๆอย่างเงี้ยนะคะวันนี้เสร็จแล้วจะมอบให้กับแฟนๆชาว Starclub ด้วยใครอยากได้นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ ไม่แพงค่ะเล่มละ 5,000 บาทเองค่ะ ทำข้างหลังบ้าง
จริงๆวันนี้เธอยิ้มแปลกๆชวนคุยได้ไหมหรือว่าฉันควรจะยิ้มให้เธอ เอาไงดียิ่งคิดก็ยิ่งเริ่มเบลอจริงๆนั้นเธอก็พูดออกมา
และนี่คืออัลบั้มของนนท์นะคะซึ่งตอนนี้นะคะสามารถหาซื้อได้แล้วทั่วประเทศไทยเลยนะคะตามร้านขายซีดีชั้นนำทั่วไปนะคะสามารถซื้อพร้อม DVD คาราโอเกะได้ด้วยนะคะสมมติว่าใครที่อยากจะเห็นนนท์ ร้องเพลงนี้ไปด้วยร้องเพลงต่างๆในนี้นะคะก็สามารถเปิดคาราโอเกะดูได้นะคะหรือจะร้องตามก็ได้ก็ปิดเสียงนนท์แล้วก็ร้องตามนะคะส่วนนี้นะคะมีเล่มเดียวเพียงเท่านั้นและก็จะมีเล่มเดียวต่อไปเพราะจะไม่ทำใหม่แล้วนนท์ขี้เกียจนะคะเราเล่นเราจะไม่ทำเพราะว่ามันต้องมีเล่มเดียวค่ะแล้วก็ใครอยากได้นะคะส่งคำตอบของคุณนะคะกับคำถามที่มีว่าในอัลบั้มนทเนี่ยมีเพลงอะไรบ้างมาที่ www.facebook.com/starclubtv ค่ะ ส่งกันมาเยอะๆนะคะส่วนวันนี้นทต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะเจอกันเมื่อชาติต้องการ